เจ้าบ้านทุกคนแจกเงิน 10,000 บาท เงินสดเข้าบัญชีทันที จริงไหม ดูให้เข้าใจก่อนแชร์ ล่าสุดครับตอนนี้ครับมีกระแสอีกแล้วนะฮะสำหรับเจ้าบ้านมีให้เงิน 10,000 บาท มันจริงหรือเปล่า มันใช่หรือเปล่าในวันนี้นะครับ ผมจะบอกความจริงทุกท่าน พร้อมบอก ที่มาที่ไปเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงจริง หรือทำไมถึงไม่จริงนะครับ มาดูกันสำหรับเจ้าบ้านแจกเงินเนี่ยบอกเลยนะครับ ผมเอาข้อมูลนะครับที่น่าเชื่อถือนะครับจากกระทรวงการคลังมาเลยแล้วกันนะครับ ถ้าคุณไปค้นพบข้อมูลนะครับ ลองไปค้นข้อมูลเนี่ยใน Google นะฮะหรือในที่ต่างๆนะครับ คุณจะค้นพบข่าวนะครับที่พูดถึงนะฮะ ว่ามีการแจกเงินให้สำหรับเจ้าบ้านจริงหรือเปล่านะกระทรวงการคลังได้บอกเอาไว้ว่าไม่มีนะครับ ไม่มีแจก แล้วทำไมถึงไม่มีแจกนะครับ มันด้วยเรื่อยหลายอย่างนะครับ คือกระแสที่ทางข่าวเนี่ย ที่เราเห็นกันนะครับ ถ้าคุณค้น Google เรื่องเจ้าบ้านแจกเงินเนี่ย คุณจะเห็นนะครับ ว่าเขาพูดถึงนะครับจำนวนเงิน 15,000 บาทนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยบางทีเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ บางทีก็ 15,000 บาท บางทีก็ 5,000 บางทีก็ 10,000 บาท มันเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ตามคนทำข่าวนะครับ ซึ่งคนทำข่าวก็จะทำอะไรก็ได้นะ อันนี้เนี่ยผมก็มาบอกความจริงให้ทุกท่านทราบว่า มันไม่มีหรอกครับที่เจ้าบ้านจริงๆมันไม่มีตั้งแต่ต้นแล้วนะครับสำหรับโครงการนี้นะฮะ ภาครัฐนะครับไม่ได้ทำนะครับ กระทรวงการคลังได้พูดนะครับ ว่าโครงการนี้เนี่ยกระทรวงการคลังไม่ได้มีการอนุมัติตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ ดังนั้น จึงเป็นข่าวที่ไม่จริงนะฮะดังนั้นครับแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยเงินสดเข้าบัญชีบอกเลยว่า ไม่จริง ไม่จริงด้วยเหตุผลอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1เลย เหตุผลก็คือกระทรวงการคลังได้บอก กระทรวงการคลังมีการบอก เอาไว้นะครับ บอกว่าไม่จริง ถ้ากระทรวงการคลังบอกนะครับ มันเชื่อถือได้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันไม่มีจริงนะฮะอันนี้คือข้อที่1กระทรวงการคลังบอกว่ามันไม่จริง มันไม่มีทางที่จะมีได้สำหรับโครงการนี้นะครับ เพราะว่าโครงการนี้มันจบไปแล้วนะฮะแล้วมันจริงๆมันไม่มีแล้วแต่ต้นนะครับ ที่ผมบอกไม่มีตั้งแต่ต้น คือไอ้ 10,000 บาทเนี่ยมันอาจจะมีแต่มันเป็นชื่อโครงการอื่นนะครับ แต่มันให้จบไปแล้วนะฮะ แต่ว่าให้ 15,000 บาทเนี่ยมันไม่มีนะครับ แล้วก็2ไม่มีโครงการนี้ตั้งแต่ต้น อันนี้ก็คือเหตุผลนะครับที่มันไม่มี 2 คือไม่มีโครงการนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ไม่มีให้เจ้าบ้านว่าจะได้เงิน แบบนี้แล้วโอนเงินสดเข้าบัญชีด้วยมันฟังดูน่าเชื่อถือมาก แต่ว่ามันก็ไม่จริงนะครับ ใครที่เป็นเจ้าบ้านไม่ได้ได้เงินตรงนี้แต่อย่างใดนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนที่2นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีได้จริงเนี่ย คือมันจะต้องมีเหตุการณ์ที่แบบว่าการประชุมครม.มีมติครม.ออกมานะครับ คืออันนี้เนี่ย ไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีการประชุมโครงการ คือไม่มีการเอาโครงการนี้ไปนำไปประชุมเลยตั้งแต่ต้นนะครับพอไม่มีการประชุมโครงการ มันก็นำมาซึ่งครับโอกาสที่โครงการจะมีเนี่ยก็ยากมากๆที่โครงการจะมานะครับอันนี้ก็คือในส่วนที่3นะครับไม่มีการประชุมในโครงการเลยว่าจะมีให้เงิน 10,000 บาท ในส่วนของเจ้าบ้านนะครับหากทุกท่านฟังแล้ว เป็นยังไงบ้างนะครับรู้สึกว่ามัน คือจริงๆอ่ะมันก็อยากจะให้จริงนะครับแต่ว่าผลมันออกมาแบบนี้ ก็มันก็คือไม่จริง ผมก็พยายามจะหาทุกส่วนนะครับว่ามันจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าจริงเนี่ยโอ้โห เพื่อนๆพี่น้องหลายท่านนะครับได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้เลยนะครับเป็นครอบครัว ก็คนที่บ้านอยู่เป็นเจ้าบ้านก็จะได้เงินนะครับก็จะเป็น ช่วยเหลือกันได้ดีเลยถ้าเกิดมันมีจริงๆอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่ามีโครงการไหนจริงเนี่ยมีอะไรที่จริงนะครับก็จะนำมาฝากกันนะครับจริงๆยังไม่หมดนะครับเหตุผลเนี่ยมีอีกกระทรวงการบอกว่าไม่จริงไม่มีโครงการตั้งแต่ต้นแล้วก็ไม่มีการประชุมโครงการแล้วก็4มันไม่มีเว็บไซต์โครงการถ้าโครงการแจกขนาดนี้เนี่ยมันจะต้องมีเว็บไซต์โครงการนะครับ มันจะต้องมีเว็บไซต์บอกว่าโครงการนี้เว็บไซต์เจ้าบ้านได้เงินอาจจะเป็นเว็บไซต์อะไรก็ว่าไปนะครับหรือว่าให้ ข้อที่5ก็คือไม่มีการลงทะเบียน ไม่มีการเปิดลงทะเบียนเพราะว่าถ้าเกิดว่าจริงๆนะครับเหมือนอย่างโครงการล่าสุดก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช่ไหมครับ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมีการเปิดลงทะเบียนนะครับคนไปลงทะเบียนมีคนได้มีคนไม่ได้นะครับซึ่ง ตรงนี้ถ้าโครงการนี้จะมาจริงๆนะครับหลายท่านถ้ากำลังลุ้นอยากจะให้มาแล้วถ้าเกิดว่าอนาคตอาจจะมีโครงการนี้จริงๆขึ้นมานะครับ มันจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่ว่าก็คือทุกคนเนี่ย เรียกได้ว่ามีการเปิดลงทะเบียนมีเว็บไซต์มีการเปิดลงทะเบียนหรือไม่มีเว็บไซต์ก็ได้นะครับแต่อาจจะต้อง มีการเปิดลงทะเบียนที่ไหนที่หนึ่งนะครับภาครัฐเขาจะเป็นคนกำหนดนะครับว่า จะมีการเปิดลงทะเบียนนะครับในส่วนของเจ้าบ้านที่จะได้เงินเท่านี้เท่านู้นนะครับซึ่ง นั่นแหละก็ในกรณีถ้าเกิดว่าเป็น 10,000 บาทเขาก็จะบอกเลยว่าจะมีการโอนเงินนะครับให้ 10,000 บาทนะฮะสำหรับคนที่ นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าบ้านเปิดให้ลงทะเบียนนะครับตามเว็บไซต์เหล่านี้เมื่อไหร่ครับไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียน มันก็คือเหตุผลแล้วครับมันไม่ใช่ละโครงการเหล่านี้โอกาสจะมีจริงๆมันยากมากนะครับที่จะ มีนะครับมันต้องมีการเปิดลงทะเบียนนะครับแล้วเรียกว่า คนเนี่ยพอเปิดลงทะเบียนแล้วคนก็ต้องไปลงทะเบียนนะครับใครเป็นเจ้าบ้านก็ต้องเอาหลักฐานไปยืนยันว่าเป็นเจ้าบ้านจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีนะครับแล้วต้องทำเป็นคือมันต้องมีอะไรที่จริงจังกว่านี้นะครับไม่ใช่บอกว่าแจกแล้วแจกแล้วแต่ไม่มีอะไรให้ลงทะเบียนไม่มีอะไรให้ติดตามความคืบหน้าเลยครับ เนี่ยอันนี้ก็คือข้อที่สำคัญมากๆเหตุผลที่มันไม่มีก็คือไม่มีการเปิดลงทะเบียนเจ้าบ้านแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ ไม่พอนะครับหลังจากไม่มีการลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับมันยังมีในส่วน ที่ สำคัญมากๆคือเมื่อเขาบอกการลงทะเบียนนะครับเขาก็จะต้องบอกว่าพอลงทะเบียนเสร็จแล้วไม่มีการประกาศผล คือมันจะต้องครบเลยนะครับพอมีลงทะเบียนก็ต้องมีการประกาศผลลงทะเบียนนะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับเมื่อประกาศผลลงทะเบียนนะครับก็จะมีการให้แจ้งบัญชีที่จะโอนเงินไปให้คุณนะครับหรือต้องให้บอกให้คุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเพื่อที่จะ ทำการโอนเงินให้กับคุณเมื่อไหร่ไม่มีเหล่านี้นะครับมันก็จะไม่มี นี่ก็ผมสรุปให้นะครับปกติแล้วเนี่ยผมก็จะบอกแค่ว่าจริงไหมอย่างเดียวคลิปนี้ผมอัปเดตเพิ่มเติมให้สำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามเรื่องเจ้าบ้านนะครับเพิ่มเติมให้ทุกคนแล้วกันนะครับว่ามันไม่มีเพราะอะไรนะครับ1กระทรวงการคลังบอกว่าไม่จริง2ไม่มีโครงการนี้ตั้งแต่ต้น3ไม่มีการประชุมโครงการ4นะครับไม่มีเว็บไซต์โครงการ5ไม่มีการเปิดรับลงทะเบียนปกติแล้วการแจกเงินมากขนาดนี้ทุกครั้งเลยนะครับต้องมีการเปิดให้ลงทะเบียน6นะครับไม่มีการประกาศผลลงทะเบียนเมื่อไม่มีการเปิดลงทะเบียนก็ไม่มีการประกาศผลลงทะเบียนนะครับหรือไม่มีการประกาศว่าใครได้ไม่ได้ถ้าไม่มีลงทะเบียนเขาอาจจะตรวจสอบจากฐานข้อมูล ก็ต้องประกาศผลนะครับไม่มีการประกาศผลก็ไม่มีนะครับนี่คือ6เหตุผลที่ เจ้าบ้านนะครับแจกเงิน 10000 บาทไม่เป็นความจริงนะครับถ้าเกิดมีโครงการไหนจริงผมจะนำฝากท่านก่อนใครสวัสดีของท่านจากหัวใจสวัสดีครับ